สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไอ้หนุ่มรถขุดครับไปแล้วพี่น้องล็อกกี้เนาะ มาขุดน้ำกันละครับสามคัน พี่ต้นอยู่ข้างหน้าเนาะ SANY ครับ นี่ครับมาอยู่เกาะกลางแล้วครับพี่มนต์ อยู่ข้างหลังครับผมอยู่ตรงกลางเนาะ มาใส่กันเลยพี่น้อง เสร็จเบิดแล้วครับเลี่ยมนั่น ลังเข้ามาลังเข้ามาแล้วครับรถ ยืนสบายครับผมยืนทางเทิงเนาะสิบล้อวิ่งทางล่างครับ ตักค่อนข้างง่ายดิ มองเห็นดินง่ายครับ อีกคันนึงเข้าไปหาพี่มนต์แล้วครับ กำลังถอยเข้าไปเนาะสวยๆเลยคันนั้น เอาฝากกันหน่อยครับพี่น้องทีมงานสายชนเนาะ การโยธาครับผมรับเหมาถมที่ถมทางวางท่อขุดบ่อขุดสระลอกคลอง งานเล็กงานใหญ่รับเบิดครับ บดอัดถนนเนาะถึงว่าแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ครับผม แต่ยังอยู่กับหน้างานอ่าหนึ่งแสนคิวครับ ฝนตกเนาะพี่น้องค่อนข้างลำบากเลยล่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่โซนเกาะกลางนี่แหละครับ ตักเชียวๆเอาเนาะ ทางข้างล่างก็ค่อนข้างจะแน่นดีอยู่ครับ ในโซนนี้เนาะเกาะกลางตรงนี้ครับ แต่ริมๆนี่โอ้ยวิ่งไปได้เละๆครับผมเป็น ขี้ตมครับ ออกตัวแล้วครับ พี่ต้นกับเบิร์ด ออกไปแล้วครับ นี่ครับพี่มนต์ หยอดครับบ่มีหม่องว่างเนาะ ไปออกตัวแล้วครับผม อือหือ หวนดำปี้ครับ ค่อนข้างลื่นเนาะ อ่ะมาพี่น้องรถมาแล้ว มา รับชม SANY ครับ เสียต้นเนาะ บุงกีไงครับคันนี้ครับ ไปตีแดนมังกร ควันไหลๆคือกันครับผม สังเกตเบื้องควันครับที่มีควันไหลๆเนาะ ตัวนี้เป็นซี่สูบครับผมแต่เครื่องนี่บ่แน่ใจยังบ่ได้สอบถามเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสได้ที่สอบถามให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ แล้วก็นี่ครับพี่ล็อกมาแล้วครับผม สวยๆเลยทีเดียว ต้องเข่าพี่มนต์แล้วครับคันนี้ เสียต้นออกแล้วครับ อืมกล้อง มาถอยเข้ามาแล้วครับ ยืนแท่นครับค่อนข้างตักง่ายนะพี่น้อง สวยๆเลยครับ กระบะใหญ่เลยทีเดียว นี่ครับผม สามตักยังไม่เห็นดินเลยครับ ตัวนี้ปุ้งกีค่อนข้างน้อยเนาะ sumitomo เครื่องที่สูบคือกันครับอีทู เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ มาแล้วครับเดก้าสองเจ็ดศูนย์ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นคิวผมตักครับผมคันนี้ มื้อนี้มี ซีรีส์ห้ามาวิ่งน้ำครับพอดี คันนี้เนาะที่เคยมาวิ่งครับกระบะเพิ่นเตี้ยแล้วคันนี้เพิ่นไปเสริม ไปเสริมแนบขึ้นให้มันสูงครับ ให้มันสั้นเนาะเวลาเทจะได้เทสะดวกครับผม นี่ครับ มาเบิ่งล็อกกี้ว่าใส่หลายบันไดนี่ พี่มนต์จัดให้นี่ โอ้แจมแจมเลยครับ ไปถึงคิวเฮาตักแล้วครับผม ไปแล้วครับผม ควันท่วมๆเลยครับ <laughs> เอามาเบิ่งมาเบิ่งหัวนอกคันนี้ครับผมสองเจ็ดศูนย์ครับตัวนี้ ควันตุยๆขึ้นกันครับผม <laughs> ฝากจักหน่อยครับผมพี่น้องฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไอ้หนุ่มรถขุดนะครับ ก็ได้มีกำลังใจในการทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังอย่าฟ้าเบื่อกันครับผมยังอยู่กันกับหน้างานเดิมๆครับผม ก็ ขนย้ายดินเนาะแสนคิวครับผม โดยประมาณนะครับ โดยทีมงานสายชนครับผม เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ จบงานนี้เราจะได้ไปต่องานใดครับรอรุ่นนั่งกันเนาะ ส่วน เอ่อที่ว่า เมื่อวานนี้ครับ HITACHI เนาะ ว่าจะให้เขามาซอย ห้าจี ครับ วิ่งออกมาได้แล้วกำลังจะเอาเทรลเลอร์ลงวิ่งกลับคืนครับฝุ่นไปตักขยะอยู่ใน โรงงานครับ นู่นครับไกลๆพุ่นครับคนละฟากถนนครับ อาจจะลางๆเนี่ยเด้อครับ ส่วนบ่อเฮาก็วิ่งไปพูนเลยครับ มาโคหน่อยแดงๆพุ่นครับ นี่ครับผม ทางวิ่งเนาะ SANY ครับ แล้วก็ HITACHI เนาะ sumitomo ครับยืนเลี้ยงกันสามตัวครับมัน ล้อสิบล้อมาเอาดินครับสิบล้อกำลังวิ่งเข้ามาเนาะ นั่นครับ นี่ครับผม ล้อสิบล้อมาเอาดินครับ ส่วนพี่ต้นเข้าไปแล้วครับ SANY พี่มนต์เนาะ ขยับครับกำลังแซงทา ทาง ชมกันต่อครับล็อกกี้เนาะเข่าผมแล้วครับคันนี้พี่น้องเลย เตรียมดินให้เขากันครับ มีคันเดียวแล้วครับมื่อนี้ที่กระบะใหญ่เนาะ ต้องหับตักใส่ครับ มาเลยครับถอยออกมาเลยมาอีกอีกอีก โอ้สูงมองไม่เห็นเลยครับนี่ ใส่ไปหายใส่หายเลยครับ สิบสิบสามแล้วครับ เอาสิบสี่พอครับผมกระบะเพิ่นใหญ่ครับ นี่เนาะ พอแล้วครับ ออกนิ่งๆเลยครับผม มารับชมกันต่อครับผม เจ้าล็อกกี้เนาะ ใส่กับ SANY ครับผม ของเสียต้นครับ ใหญ่ต่อใหญ่วัดกันไปเลยครับ ส่วนผมก็ หลงครับผม เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ดครับ มาแล้วพี่น้อง ราชาบอดินเนาะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับเดี๋ยวรอเขามาส่งเข้าครับผม เดี๋ยวจัดแจมๆให้เบิ่งจากคลิปครับ จากกันเนาะ เจ้าเดกาก็เข้ามาแล้วครับ ตักสามคันแล้วครับยืน เลี้ยงกันเลยครับผม สานี่นี่ค่อนข้างที่กว้างครับพุ่งกีเนาะ ส่วน หกจี นี่ลึกครับผมด้วยความลึกครับ เข้ามาพอดีเลย นี่ครับเข้ามาแล้วครับ โอ้ดินข้างล่างนี่วิ่งได้ครับ แข็ง เลยสบายเนาะพี่น้อง ไปแล้วครับล็อกกี้ของ ของพี่ต้นเนาะ ครับเห็นแต่หลังไวๆครับ ข้างเทิงนี่ค่อนข้างจะเหนืดหน่อยครับผมพอผ่านสั้นไปอีกสั้นหนึ่งแล้ว เป็นเหมือนลูกลังครับคล้ายๆลูกลังเนาะ ข้างบนนี่จะเป็นก้อนๆหน่อยครับ ต้องค่อยๆเลยแหละเดี๋ยวไหล เอา พี่น้องคลิปนี้ก็พี่ฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้ครับผมก็ได้มีอย่างหลายเนาะพอดีเอาการทำงานของแต่ละมือครับมาให้พี่น้องได้ชมกันครับอย่าอย่าเฝ้าเบื่อกันเด้อพี่น้องเลย เดี๋ยวมีคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับผมลากันไปด้วยจุกๆอันนี้เลยครับ